ทาง suzuki เค พี Auto นะครับ ที่รับเป็นแม่งานในวันนี้ให้นะครับ ก็อันดับแรกเลยขอเกริ่นก่อนทำไมวันนี้ถึงได้เป็น เค พี Auto รับแม่งานให้นะครับ พอดีเอ่อกิจกรรมเนี่ยผมคิดกันมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วประกอบกับว่าอ่าเราต้องการหาสถานที่หรือว่าศูนย์ที่อยู่ในพื้นที่ที่เราสามารถทำกิจกรรมได้ ประกอบกับตอนนั้นอ่ามีน้องคนหนึ่งที่เป็น field service ผมแนะนำให้ผมรู้จักกับทางทางน้องๆที่ เค พี นะครับ ก็เลยประสานงานว่าเราอยากจะจัดทริปเซริโอ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากคือ เขายกมือตอบรับเลย ไม่ถามสักคำว่าเขาจะต้องทำอะไรให้ผมบ้าง อันดับแรกเลยคือเขาตอบทันทีเลยว่า เอาพี่เอา หนูเอาพี่หนูเอาเลย บอกมาเลยพี่จะเอาแบบไหน step แบบไหนพี่แจ้งหนูได้เลยหนูโอเคเต็มที่เลย นั่นคือการที่ได้ เค พี มาจัดงานให้เราในวันนี้นะครับ ดังนั้นตัวแทนผมเป็น